ไปตัดไม้ไผ่น้องตัดไม้ไผ่เลยวะเชี่ยมาสารถากอูมไม้ไผ่นัออ่นเดี๋ยวนี้นะภาษิ มาให้เบิ้งเนาะตอนมอจังจากที่เมื่อวานนี่เราไปตัดไม้เราบ่ะยังสานมาแล้วเนาะก็ได้ทำการขึ้นโครงห้างไ้ซ้ำนีน้เนาะทุกคนเดี๋ยวม้นนอน,นี้ยค่ะที่สานให้มันแล้วแล้วจังไายเนาะ คิปนียมาอยู่บ้านทุกคนสบายดีสบายดียดพ่อแม่พี่น้องสุข,ขูมสุกคนยินดีต้อนรับเขาสู้ซ่องเบาใหม่นะทุกคนโอเคนะทุกคนคิดเนีาสิไปตัดไม้ไผ่นะตัดไม้ไผ่เลยวาเสียมาสารถักอูไม้ไผ่นั่นเดี๋ยวนี้นะอาสีมาลองเฮ็ดลองเบิ้งเนาเฮ็นใน u t u b e ว่ามันสีได้หรือบอเนาะตอนนี้กำลงัง ยางไปตัดไม้ไผ่นี่ตามสโลกแกนนองอยูแ่แคมป์พุ่ยไม้ไผ่กะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นกับฝากกดไลค์กดติดตามกดซะะั๊าฟใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยเนาะว่าสิกะแน่นอนอยู่แล้วเนาะไปตัดไฟโอเคเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งครับสองอ่งกันว่ามันสีเป็นอูหรือบอ,อเนาะเห็นในยูทูบเนาะกะเอามาฝึกแอบเฮ็ดเบิ้งเนาะว่ามันสีได้หรือบอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มหาหอดกอไม้กอไมใชดมม่ดิมาหอดกอไม้ทีเรียบร้อยแล้วนี่อันจับเจอเลยทาพันบานเดี๋ยวคุณไปสั่งเนงองก่อน พลังหาขึ้น,นมันยากมันซะนี่นี่นพันยูรุมนี่ที่ยาลำได้เหมาะมันมีไล่ลำบมอะี่ยาลำได้เอาลำกแก่ๆก่เาขึ้นเลเดี๋ยนี่นี่เลยนี่นี่นพันนี่ไว้จะ้็ดเด้จะทา นนี้อะก็ที่วกขึ้นนอ,อนกไปที่ปันเราอยู่นุ่มปันปันเข้าอีกฮะเอ,อ้าครับเลยเออจ้าไหนก็ออกแล้วไม่ไหญ่เข้านะควักจ้าไหนก็ออกแล้ว <c oughs> <c oughs> นีเป็ไม,ม่ที่จะไปเฮ็ดอู้อู้อความยาวีิประมาณนี้โ <c oughs> อเคแน้วเดี๋ยวไปเอาไม้ขึ้นเทงเดี๋ยวจะไปเบงครับสมกันเลยเนาะว่ามันฟีเวื่อหวังอลังการทันใดเนอเดี๋ยวสิ ผลไม้ขึ้นก่อนนะทุกคนี็จะเป็นทอนหนึ่งสองทอนสามทอน โอเคนะทุกคนนี่ก็คือเส้นที่เหาเล่าแล้วเนาะเดี๋ยวไฮเบิ้งตอนสร้างกันนะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแซวสักไข่เนาะทุกคนเลยเอาไปเบิ้งกันตอนซางเลยเนาะฟ้ามันที่โอเครัดตอนนี้เหาก,กับวาฟมาในตอนมือเศร้าเนาะตอนมือเศร้าฟ,ฟาไม้นะทุกคนเดี๋ยวทีมาให้เบิ้งเนาะตอน มือจังจากที่เมื่อวานนี่ครับไปตัดไม้ครับอย่างสานบบแล้วเนาะก็ได้ทำการขึ้นโครงห้างไ้ซัำนิดเนาะทุกคนนี่อย่างบ่แล้วครับเดี๋ยวมันเนี่ยกาสิซานเนี่ยมันแล้วแล้วจังทิทายเนาะกาสิประมาณนี้เนาะตัดเอาฮ็ดสั้นพมเนาะทุกคนบพอดีเด็กน้อยอายุหกเจ็ดปีนี่เนาะซัมนีเนนะ จำเฮานี่อย่างบบสุดกะโตเนาะเวลาเฮาโนนแก่สิประมาณนี้บลน,นี่มันสิเป็นบลเทวัหญหยากกับมูนเนาะเพอร์ปัมเพอร์สีปัมเอาเขาได้หลังจากที่เฮาซานแล้วก็สิโจหู จอหูบนเฮ็ดเสือห้อยเนาะแล้วก็หาซีมาห้อยบนนี้เนาะห้อยบนนี้มีสองกุกไม้สองต้นเนี่ยทุกคนห้อยอก็พอดีเป็นโฮมคักนะพอดีเป็นโฮมหนอนเย็นสบายนะบนนี้นะแล้วก็เป็นกล่องจุ่มลำมันนี่เนาะใบป,ปงไก่หมากหนอนถึงกุกไม้ สำหรับคีินี่ครับพอแต่ใต้มแตัแต่ขึ้นโค้งห้างเนาะทุกคนแปดสิประมาณนี้เนาะโค้งห้างมันเนี่ยสำหรับคลิปนี่ก็สิเฮ็ดพอแต่เป็นโค้งห้างเนาะเดี๋ยวหอยสีแบบคอยซานทะเยอทะยอยไปเนาะแล้วก็สีลงไปเบื้องโซนนะทุกคนันงจากที่บริ้อัพคลิปลงสี่ห้าวันแล้วเนาะ ราะว่าติดภารกิจเฮ็ดขุดหลักโอขุดเฮ็ดหัวโซนเนาะก็เลยแบบมีโอกาสต้องว่างมามาเฮ็ดอันนี้เนาะแต่ในการสิปากอ่อกยก้อนน่ะเดียวแล้วเดี๋ยวหาซานขึ้นโหงห้างแล้วเดี๋ยวาสิมาทา้ายรีวิวอีกบาทนึงเนาะทุกคนอ่ะก็จะได้ท,ทำการแต่งตัวแต่งเชิงไปลงสวนพุกนั้นลงไปตัดไม้หาห้านเนาะทุกคน ไปเท่าโซนวันไปเ้อเนาะเดียวไปพ่อกันบนโซนเในนอกพลาสิกว้างสีห่มใเนอก Let's go ต่นี่กโลงมาโซนเนี่ยนะอเราจะไปตัดไม้กันโตนี่ ไม่หาวไม่หาโหนี่วดกว้างเลยโวนชวนมันต้นโวนฟังโน่นฮากสิเป็นโซนของค่อยนอ พะแต่ฟังถานนี่สิเป็นของสุดของเพื่อนมีความมันก็นสิเป็นโซนของค่อยมีคนยิเนาะยาวไปกุนเลยอินาะ เฮ็ดอันนี้แล้วเพราะว่าบริลงคลิปสามสีมือก้อนน,อน,นี้นะเพราะว่าเฮ็ดหั่วเฮ็ดสวนเนาะเดี๋ยวก็น่าจะเฮ็ดหั่วและน่าจะมีแบบคลิปลงเลยๆลงคลิปก็นคนเบื้องสิบสาวคนนะทุกคนบมีใครเบื้องหลายเลยแด่ก็เฮ็ดไปเรื่อยเนาะนี่นี่ก็สิเป็น ผลงานที่เราตัดไว้เมื่อคืนนี้นะทุกคนเฮ็ดเฮ็ดเวียดกลางคืนผนได้นี่เนาะ, <c oughs> นนะตัดตะขาบหกโมงห้าเจ็ดโมงแโมงนี่กัดน,นอนเนาะอนหลักพรอนเนาะน,นี่ก็เป็นหลักโค้ที่เราตัดตัดเลาะหล่อหล,ล,ล่อไปเนาะแล้วก็ จะได้ทำการตอกค็ดเอาเหล็กตอกค็ดหาวนี่เห็นไหมครับทุกคนใกล้เสียแ,แล้วเลยเนาะตัดหาวโคตรเลครับเมื่อนี้ก็น่าจะแล้วอยู่เม,มื่อนี้นะ ตะแเหลงกับเพ,พื่อนๆน้าจะได้ตอกห้าวตัดไตเหนียวเหนียวละสามห้าวสามห้าว โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บสีคอจบเพลงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปอู้คลิปนั่นที่รีวิวไปกัติดนี่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปไม่เดี๋ยวคลิปหน้าสิมารีวิวให้เบิรงเนาะว่ามันสี่ทักอู้เนาะเดี๋ยวสิมารีวิวอู้ให้เบิรงกนะทุกคนสำหรับไปที่รับชมตา์ฮับเบิร์ติดต,ต,ตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะเดี๋ยว พอกัคขีดไม้นกขีดนี่อยาเสร็จตตัดต,ตัดนาโหเฮดเลียก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพอกัคขีดไม้